ทำไมชีวิตคนเรามันสั้นจัง
ทำไมมานั่งคนเดียวแบบนี้ล่ะ เราตามหาทั่วเลย นอนไม่หลับเหรอ
เอาแต่นอนเอาแต่นอนเราเบื่อแล้ว
วันนี้แต่งตัวสวยจัง
ต่อไปนี้จะแต่งตัวให้สวยๆ ไม่รู้เวลาไหนจากไปจะได้แต่งตัวสวย
อย่าพูดแบบนี้มันไม่ดีรู้ไหม เห็นป้าบอกว่าพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะมารับเธอกลับบ้าน
ๆ พ่อกับแม่ไม่มีความรักให้เราเลย เราก็ไม่รู้จะกลับไปกับเขาทำไม
เห็นป้าไม่ยอมนะทะเลาะทางโทรศัพท์เสียงดังเลย
คุยอะไรกันอยู่ครับ
ยืนดูคลื่นทะเลสวยมากเลยค่ะ
ถ้าเราไม่อยู่แล้วมาที่ตรงนี้นึกถึงเราด้วยนะ
คุยอะไรกันอยู่จ๊ะ น้ำฝนคุณหมอมาเยี่ยมจ้ะ
ได้ค่ะหนูตามไปนะคะคุณป้า เดี๋ยวเรามานะ นั่งคุยกับพี่ชายไปก่อนนะ
เรารออยู่ตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เปลี่ยนลุคการแต่งตัวใหม่น่ารักจังเลย เป็นยังไงบ้างจะช่วงนี้กินยาตามที่หมอสั่งไหม
กินค่ะกินตรงเวลาทุกวันเลยค่ะ
ต้องกินให้ตรงเวลาแล้วก็อย่าเครียดนะคะ ตัวนี้เป็นยาที่คุณหมอวิจัยใหม่เอามาลองใช้กับหนู หมอจะต้องรักษาหนูให้หายแต่หนูต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะ
ค่ะคุณหมอหนูจะไม่เศร้าแล้ว หนูจะเข้มแข็งและกินยาตามที่คุณหมอสั่ง
การรักษาเราต้องร่วมมือไปด้วยกันนะ มันถึงจะได้ผล
ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณหมอถ้าไม่ได้ คุณหมอป้าก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร
ป้าก็เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่ของหนูเรามาช่วยแก้ปัญหากันนะคะ แล้วอีกอย่างหนูก็เห็นน้ำฝนมาตั้งแต่เด็กหนูจะทำทุกอย่างเพื่อให้น้ำฝนผ่านเรื่องเลวร้ายนี้ไปให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะป้า
สวัสดีครับป้าผมมารับน้ำฝนกลับบ้านครับ
เมื่อวานเหมือนคุยกันรู้เรื่องแล้วนะทางโทรศัพท์
น้ำฝนเป็นลูกของเราเรามีสิทธิ์ที่จะรับกลับบ้านค่ะ
เอาหลานฉันไปใช้งานเป็นทาสละสิ
อยู่บ้านด้วยกันก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านไม่ใช่เหรอป้า ยังไงวันนี้ผมก็ต้องรับน้ำฝนกลับให้ได้
พวกคุณถามน้ำฝนก่อนไหมคะ
ทำไมจะต้องถามนี่คือคำสั่งของพ่อกับแม่ยังไงก็ต้องกลับ
ป้าคะหนูไม่อยากกลับไปนรกอีกแล้ว พ่อกับแม่ไม่เคยเห็นหนูเป็นลูกเลย
ทำไมเธอใส่ร้ายพ่อกับแม่แบบนั้นล่ะ
ถ้าหลานไม่กลับก็คือไม่กลับ พวกเธอสองคนรออยู่ตรงนี้นะ ลองดูใครกล้า
ใจเย็นใจเย็นก่อนนะคะป้า
เกิดอะไรขึ้นครับป้าเอาปืนเก็บก่อนนะครับใจเย็นๆ
ตานนท์ช่วยแม่ด้วยป้าจะจัดการพ่อกับแม่แล้ว
ผมไม่ช่วยหรอกครับ ไม่ต้องมาเข้าใกล้ผม พ่อกับแม่กลับไปเถอะครับ เดี๋ยวผมจะดูแลน้องเอง
ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกดถูกใจกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าลูกของคุณแม่ไม่สบาย
เป็นไรคะน้ำฝนเป็นไรคะ
ก็พวกเธอทรมานหลานสาวฉันไง หลานสาวฉันไม่สบายก็ไม่เคยพาไปหาหมอ แม่แบบเธอไม่คู่ควรจะมาเป็นแม่ของน้ำฝน